เออ ค่ะเดี๋ยวจัดให้ พี่น้องเอ๋ยเมืองหนองคายมีสายน้ำมีลำโขงไหลผ่าน อยู่ในเขตภาคอีสานสะพานข้ามไปเวียงจันทน์โลดลาแลนวุ่นวุ่นจะเลื่อนขึ้นสื่อสาร อาณาเขตติดประเทศเพื่อนบ้านมีด่านต่อหมอคอยตรวจตาหนังสือประทับเขียนใบปี สาภคีหัวยิ้มเจรจาตานปากบ่ลำบากดีๆภาษาเบาบ่ต่างกัน เทศกาลท่องเที่ยวละพันเกี่ยวไปมาบ่เคยกินขัดตาฟังขวาหรือซ้าย เมืองหนองคายคนหนาแน่นออกพรรษากะล้นอัง ง่อยตามฟังแม่น้ำของท่าเบิงบังไฟ ทั้งภาคเหนือภาคใต้ไหลลังเมารถยังกะพ่อปานหมดต่อคิ้วเข้ามาเที่ยว สองสามปีมานี่เบาบางบ่คือเก่า ราคาเข้าบ่พุ่งปลากุ้งกะลดถอย อย่างพาลาบ่ย่อยขี่รถผ่านโรงงานปิดเศรษฐกิจตกสะเก็ดทาเสด็จกะเหงาด้วยคนขายจานขายถ้วยเห็นความรวยสำแหงมี ใครแต่ขายลอตเตอรี่คนซื้อไว้เสียงดวง ระยะนี้อยู่วางช่วงเข้าสู่สงกรานต์น้ำในโขงกำลังลดผู้ใส่มองกับพอได้ หากินไปตามพื้นประเพณีวิถีเก่า บุญยังนางเลี้ยงลูกเต่ากับผู้เฒ่าเป็นแม่ผัว นางบ่เคยเกลือกลัวความสัวให้มัวมองผัวเจ้าของไปทำงานมิดป่านตายแล้ว จากว่าเป็นจังใดแล้วแสงทวีบ่มีข่าว บุญยังนางปวดสมองอยู่เจ้าเจ้า นี่ลุ่มเหล่าดอกเพลงบาน พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ยืมเงินแสนกลายเป็นล้านธนาคารกระท่วงไหลกันยังวะ ยืมเงินซื้อรถไถส่งเข้าไปใส่แบ่งบัญชีอ้ายจ่ายประจำบุญยังเป็นผู้คำเส้นลับกับผัวหรือเขาตัวแนวใดคารถไถบ่ไปใส่ บ่เห็นมีแนวใดโอนเงินไปใส่แต่ดอกหรือเขาหลอกต้มข่อยหายจ่อยข่าวบ่มีสันได้เดียวนี้ จ้าก็เป็นจังไดสูอีเขียว
เป็นยังไงเอื้อย
ผัวกูนั่นแล้ว
เออ
คนซาแตกวุ่นๆอยู่กูย่านคือเขาซาแหม
โอ้ยแม่
ยะ เมียนอยู่ดอกหลาบอกสู้แม่มึงฟัง
เออ ไผสิซาสิเว้าอีหยังกะสร้างถอว่าอีพอนั่นน่ะเล่าไปมิดไปมีเล่าก็ไปหาเหตุการณ์เหตุงานนั่นล่ะแม่หรือว่าล่อยากการหลากยากงานก็บ่จักดอกแต่ว่าหนูคิดว่าบุญผาป้าเมื่อนี่น่ะเราอาจสิกลับมาก็ได้เด้เพราะว่ายาส่งข่าวไปแล้ว
บ่
จ้า
มาน้ำผับอาแม่นบ่
จ้า ว่าจังสั่นล่ะยาอันแม่เอออันยาเราก็นอนหลับมิดหลับมีว่าสิถามเล่าเราก็บ่ฮู้จักสันดอกว่าเป็นหยังดอกแม่แล้วแต่ไผสิมาฟ้องอยากเต้นยองให้มันตายมาสุน จากเรื่องของชาวบ้านอีพอบ่แม่นคนขานแต่ต้องมีแนวใดจังบ่ได้ส่งข่าวล่อให้บุญผาป้าแล้วลูกสิเฝ้าไปถามสออีพอเองดอกแม่
เออ
เออ
มือนี่เป็นมือบุญแม่ก็สิเฮ็ดใจดีๆไว้
กะจังว่ามื้อนี้น่ะ งานบุญสงกรานต์วัดหลวงพ่อพระไสยเพิ่นจัดงานใหญ่ตัวละแม่หนูกับบูก็เลยว่าสิไปเที่ยวงานสันนี้
แม่น
แม่นอยู่แม่เบิ่งแน่ลูกแต่งงามแต่งตัวงามบ่นี่
เดี๋ยวนี้แม่เออ เออ
เนี่ยสุดแต่งตัวสิไปเที่ยวงาน
ตรวจสอบลูกนั่นน่ะนะมาแจ้งตัวผ่านบ่
งานวัดแล้ว
ไปวัดหลวงพ่อพระไสยเนี่ยนะ
แม่นจ้ะแม่
อาดมุหาสูแต่งแล้วนี่มันบ่ผ่านได้เนี่ย
นั่น
เป็นหยังคือบ่ผ่านแม่
โอ้ยสูนุงจังสี่มันบ่ผ่านสูต้องนุงสินต้องไปไหว้หลวงพ่อพระไสยน่ะ
กสินอยู่นี่เด้
เขาสิไปเบิ่งหมอลำแน่เออแล้วแล้วเขาก็สิไปเต้นอยู่หน้าห้างคือจังหมู่เอ้ยๆเพิ่นเต้นกันนี่แม่
โอ้ย
แม่นอยู่แม่
กันนันลา นุ่งสินไปกราบพระสะก่อนสูมีสมอง